หลังจากที่ลำไยไหทองคำนะคะโพสต์ผ่าน Facebook ว่าจบความสัมพันธ์ด้วยดีกับปุ้ยแอลกอฮอล์นะคะหลังจากคบหาดูใจกันมาหลายปีเลยทีเดียวทางด้านปุ้ยแอลกอฮอล์เองนะคะก็ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook เช่นกันว่าขออนุญาตเอารูป10ปีที่แล้วมาลงนะครับ น้องลำไยไม่เคยมองคนที่ความดังหรือทรัพย์สินเงินทองน้องลำไยไม่เคยคิดว่าตัวน้องลำไยดังมากๆแล้วจะต้องเลือกคนใหม่ เราดีต่อกันมาตลอดตอนนี้ถ้าถามผมผมว่าเราสองคนรักและผูกพันกันมากความรักก็ยังอยู่ที่เดิมผมก็ยังอยู่ที่เดิมน้องลำไยก็อยู่ที่เดิมแต่แค่บางมุมมองอาจจะมองกันไม่เหมือนเดิมผมเคยบอกน้องลำไยเสมอว่าเรามาเป็นครอบครัวเราไม่ได้มาติดคุก เราสองคนมีอิสระทางความคิดเท่าเทียมกันจะไม่มีคำว่าเอออด่าทอสาดเสียทำลายเอาชนะกันเราจะมีแต่ความเข้าใจกันจริงๆเราเคยคุยเรื่องใช้ชีวิตกันมาสักพักแล้ว ว่าถ้าวันหนึ่งต่างคนต่างอยากลองใช้ชีวิตกันเราจะต้องเป็นแบบไหนและปฏิบัติตัวอย่างไรก็ได้คำตอบว่าเราจะดูแลกันไปมากันได้เหมือนเดิมผมก็พยายามเข้าบ้านวันที่น้องลำไยไม่อยู่บ้านผมก็ทำเท่วางแผนจัดการไว้ให้เรียบร้อยลูกผู้ชายเอ่ยปากเอ่ยก็ต้องทำได้ตามวาจาคืนนี้ผมอยู่เชียงใหม่พรุ่งนี้ผมเล่นพะเยามะรืนผมกลับบ้านอันดับแรกผมจะเก็บที่นอนลงมานอนข้างล่างและคิดทบทวนทุกอย่างให้ดีอีกรอบ แล้วถ้าถามน้องลำไยอีกครั้งว่าเราตกลงแบบนี้จริงๆใช่ไหมถ้าน้องลำไยตอบว่าค่ะผมก็จะขนที่นอนมานอนไกลจากน้องลำไยอีกห้องแล้วก็คิดทบทวนทุกอย่างอีกรอบแล้วผมก็จะถามน้องลำไยอีกว่าเราตกลงแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับถ้าน้องลำไยตอบว่าค่ะผมก็จะขนที่นอนนอนห้องถัดไปที่ไกลกว่าห้องเดิมแล้วผมก็จะคิดทบทวนอีกรอบแล้วผมก็จะถามน้องลำไยอีกครั้งว่าตกลงแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับถ้าน้องลำไยตอบว่าค่ะรอบนี้ผมจะขนที่นอนไปนอนห้องซ้อมแล้วก็จะไม่ถามอะไรอีกเลยแต่ทุกๆคนเชื่อผมนะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นธรรมดาของธรรมชาติทุกอย่างมีเสื่อมมีดับสลายตามธรรมชาติวางให้ไวอย่าไปแบกไปถือไว้เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเบาลง ยังไงนะคะทางเราก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะคะเชื่อว่าทั้งสองคนนะคะตัดสินใจกันเป็นอย่างดีแล้วเนอะความรักก็คือเป็นเรื่องของคนสองคน เราก็เคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ค่ะ